หลักทรัพย์กสิกรไทย เสนอ The Debate
และนี่คือรายการ The Debate รายการโต้วาทีด้านการลงทุนรายการแรกและรายการเดียวของเมืองไทย เวทีวาทะที่ไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะ
เพราะไม่ว่ามองจากมุมไหน เราก็อยู่บนโลกใบเดียวกันครับ
สวัสดีครับ ผมกวีชูกิจเกษม Value Investor ผู้มากับสโลแกน ดี ทู ยาวครับ
สวัสดีครับ ผมเผดิมภพสงเคราะห์ Momentum Investor ซึ่งมากับสโลแกนดีเด่นเน้นรอบครับ
เวที The Debate เวทีที่ไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะ เพราะไม่ว่ามองจากมุมไหนก็โลกใบเดียวกัน กติกาการโต้วาทีในแต่ละครั้งก็คือ การโต้วาทีจะมีด้วยกัน2รอบ รอบแรกผู้พูดแต่ละฝ่ายมีเวลาท่านละ 5 นาที รอบที่ 2 มีเวลาท่านละ 2 นาที ทันทีที่เริ่มต้นคำแรก เวลาจะถูกนับถอยหลังไปเรื่อยๆ และทันทีที่มีสัญญาณบอกหมดเวลา ไมโครโฟนจะถูกตัดเสียงลงทันทีเอาล่ะครับ เมื่อทั้งสองท่านทราบกติกาดีแล้ว ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมศึกระหว่าง VI กับ MI ในวันนี้จะเป็นอย่างไร พักสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วง The Debate
2 ใน 3 ของประชากรโลก เดินทางมาที่ประเทศไทยที่มีที่ตั้งที่ดีเนี่ยเดินทางมาที่ประเทศไทย
แล้วทำไมคุณพักร้อนอะไรก็พักร้อนไปเที่ยวต่างประเทศหมดเลย
ผมเที่ยวเอ้ยผมเที่ยวในประเทศ
ผมไม่อยู่ในประเทศ
คุณต้นหาผมเที่ยวต่างประเทศยังไง
เออ
ปีนี้ยังไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศเลย เที่ยวแต่ในประเทศนะฮะ
แต่ละปีแต่ละปี2 ล้านล้านมาเที่ยวกันนี่ไม่พอนะฮะ
2 ล้านล้านตัวเลขอะไร
มันเยอะไง
The Debate The Debate ขอต้อนรับทั้งสองท่านเข้าสู่ The Debate เวทีที่ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ เพราะไม่ว่ามองจากมุมไหนก็โลกใบเดียวกัน และยติที่ท่านทั้งสองจะต้องมาประชันทัศนะปะทะคารมกันในวันนี้ก็คือ หุ้นกลุ่มใดได้รับอานิสงส์จากแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจมากที่สุด โปรดอย่าลืมกติกา ถ้าทั้งสองท่านพร้อมแล้ว เราจะเริ่มต้นการดีเบตรอบแรกกัน ณ บัดนี้ 5 4 3 2 1 จับเวลา
หุ้นกลุ่มไหนได้ประโยชน์จากนโยบายฟื้นฟูเศรษฐกิจของคสช.
ครับ
ผมมองว่าหุ้นกลุ่มโรงแรมครับ แม้ว่าหุ้นกลุ่มโรงแรม
จะรีบไปไหนเข้าโรงแรม
จะได้รับผลกระทบในเชิงลบ จริงๆแล้วเนี่ยการประกาศมาตรการต่างๆกลับเป็นผลกระทบในเชิงลบกับหุ้นกลุ่มโรงแรมด้วยซ้ำนะแต่เป็นดีกับหุ้นกลุ่มอื่นนะ
ไม่เห็นมีใครพูดเลย คสช.ไม่เห็นพูดเลย
อ้าวพอประกาศ รัฐประหารปรับ
อืม
62 ประเทศประกาศเตือนสถานการณ์ในประเทศไทยทันที
อ่า
43 ประเทศเตือนประชาชนให้ใช้ความระมัดระวังมาประเทศไทย แน่นอนนักท่องเที่ยวเดือนพฤษภาคมเดือนมิถุนายนดีไม่ดีต่อไปถึงเดือนกรกฎาคมจะต้องปรับตัวลดลงอย่างแน่นอนและปรับตัวลดลงนั่นไงผมกลับมองว่าสิ่งนี้
แล้วยังน่าซื้ออีกเหรอ ยังน่าซื้ออีกเหรอเนี่ย
คือโอกาส
อืม อืม
ผมมองว่าวิกฤตคือโอกาสผมไม่ได้มองว่าสิ่งที่เป็นลบ จะทำให้เราเสียโอกาสในการที่จะซื้อหุ้นในราคาที่ถูกลง แล้วก็อีกยังไม่ร้ายพอ
ครับ
ยังมีร้ายกว่านั้นอีกขนาดเชียร์นะเนี่ยยังร้ายขนาดนี้ ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งออกมาไม่ดีเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องการเมืองมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
อืม
แล้วกำไรของกลุ่มโรงแรมดีไม่ดีในไตรมาสที่2ก็จะยังคงแย่ไตรมาส3ก็เป็นช่วง low season กำไรก็จะแย่อีก แต่ผมเชื่อว่าราคาหุ้นได้ตอบสนองสิ่งเหล่านั้นไปพอสมควรแล้ว ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคุณต้นจนถึงปัจจุบัน ตลาดหุ้นไทยไม่น่าเชื่อนะเรามีปัญหาเรื่องการเมืองตั้งแต่พฤศจิกปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันตลาดหุ้นไทยบวกนะครับ 1.5% ตั้งแต่พฤศจิกปีที่แล้ว แต่หุ้นในกลุ่มโรงแรมเช่นมิ้น ติดลบ 2.7% เอราวัณติดลบ 9.3% ที่สำคัญหุ้นพื้นฐานดีอย่างเซ็นเทลนะครับเครือเซ็นทรัล ราคาหุ้นติดลบ 13.4% เพราะฉะนั้นมันแสดงให้เห็นว่าถ้าเทียบกับตลาดหุ้นกลุ่มโรงแรมลงมามากกว่าเยอะมากนั่นแสดงว่า
ก็สมควรแล้วคสช.ก็ไม่ได้พูดถึงเลย
เพราะว่าเขาพูดถึงนะเขากำลังจะฟื้นฟูในอนาคตแต่รอเป็นมาตรการต่อไปมากกว่า
เออ อ่าฮะ
แน่นอนนะครับและกำไรของกลุ่มโรงแรมในไตรมาส 2 ไตรมาส 3 จะไม่ดีแต่ตลาดหรือว่าราคาหุ้นของกลุ่มโรงแรมเนี่ยได้รับรู้ไปเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเราไปดูสถิติย้อนหลังเอาปี 2549 คุณต้นจำได้ไหมปี 2549 อายุมากแล้วจะขี้ลืมนะปี
จำไม่ได้แล้วเอออ่าฮะ
2549 เป็นปีที่เกิดรัฐประหารครั้งหนึ่ง
อืม
หรือเอากระทั่งปี 2553 ปีที่มีการสลายการชุมนุมแล้วก็มีการเผากันอะเผาเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยเนี่ย
ครับ
เชื่อไหมครับนักท่องเที่ยวลงจริงนักท่องเที่ยวลงเพียงแค่2เดือนหลังจากนั้น แต่หลังจาก 2 เดือนไปแล้วเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวกลับเข้าสู่ภาวะปกติ จริง ๆ แล้วดีกว่าปกติด้วยซ้ำเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้มาเที่ยวเขาเรียกกักเอาไว้ในช่วงที่เกิดปัญหาการเมือง พอเราคลี่คลายปุ๊บเนี่ยนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้มา ก็มาช่วงนี้อาจจะมาน้อยหน่อยเพราะติดฟุตบอลโลก แต่พอหมดฟุตบอลโลกปุ๊บไตรมาส 4ปุ๊บเนี่ยนักท่องเที่ยวจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ และเป็นไตรมาสที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาเยอะด้วย
ผม VI คิดไกลกันนะคิดไกลกันได้ป่ะ
หลังจากจบบอลโลก ไม่ไกล
คิดไกลนะ
นะครับไตรมาสที่ผมคิดไกลกว่านั้นอีกเดี๋ยวคุณต้นฟังไปนะคิดไกลกว่านี้เยอะไตรมาสที่
อ่าฮะ ครับ
4 จะเป็นกำไรที่กลุ่มโรงแรมจะมีกำไรเพิ่มขึ้นสูงขึ้นไตรมาสที่ 1 จะขึ้นไป peak เลยในเรื่องของกำไรเพราะเป็นช่วง high season ของการท่องเที่ยว นั่นหมายถึงว่าเราจะซื้อได้ในราคาที่ถูกที่สุดในช่วงเวลานี้แหละ แล้วเราอาจจะได้ไปขายในช่วงต้นปีในราคาที่สูงขึ้น แต่นั่นเป็นเพียงเหตุผลแค่แบบ Momentum Investor แต่ถ้าเป็นเหตุผลแบบ Value Investor ทำไมเราใช้วิกฤตนี้เป็นโอกาสในการที่จะซื้อหุ้นกลุ่มโรงแรม ผมให้ 2 ประเด็นหลักๆ เพราะเวลาเราเหลือน้อย เดี๋ยวมีอีก 2 นาทีทีหลัง ประเด็นที่ 1 ที่ตั้งของประเทศไทยเหมาะกับการท่องเที่ยว ผมให้ข้อมูลตรงนี้คุณต้นเห็นแล้วจะตกฟังแล้วจะตกใจ
อยู่ตรงกลางพอดี
2 ใน 3 ของประชากรโลก เดินทางมาที่ประเทศไทยที่มีที่ตั้งที่ดีเนี่ยเดินทางมาที่ประเทศไทย
แล้วทำไมคุณพักร้อนอะไรก็พักร้อนไปเที่ยวต่างประเทศหมดเลย
ผมเที่ยวเอ้ยผมน่ะเที่ยวในประเทศ
ผมไม่อยู่ในประเทศ
คุณต้นหาผมเที่ยวต่างประเทศยังไงปีนี้ยังไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศเลยเที่ยวแต่ในประเทศนะฮะ
เออ อ่า
เอาเลยลืมเลย 2 ใน 3 ของประชากรโลกเดินทางมาประเทศไทยใช้เวลาเพียงแค่ 6 ชั่วโมง นั่นหมายถึงว่าประชากร 2 ใน 3 สามารถเดินทางมาในประเทศไทยด้วยความสะดวกนะครับแล้วก็เป็นที่ตั้งนั่นคือแล้วประเทศไทยมีทั้งธรรมชาติ มีทั้งวัฒนธรรม มีทั้งผจญภัย ผจญภัยนี่ไม่ต้องห่วงนะต่อให้ชุมนุมประท้วงก็มีการผจญภัยได้ไปสามารถที่จะไปท่องเที่ยวตามแหล่งชุมนุมได้ไม่มีปัญหา และอันที่ 2 เรามีเป็นศูนย์กลางของ AEC นะครับซึ่งจะทำให้การท่องเที่ยวจากประชากรที่เพิ่มขึ้นจาก
ครับ
AEC ที่รวมกันจากประชากรเรา 60 ล้านคน AEC จะมี 600 ล้านคน เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ผมจะลงทุนระยะยาวกับหุ้นกลุ่ม
หุ้นกลุ่มไหน ได้รับอานิสงส์จากการแผนฟื้นฟูของคสช.มากที่สุด คุณกวีก็มองไกลไปไตรมาส 4นู่นนะครับ เอาแค่ไตรมาส 2ไตรมาส 3ก็พอแล้ว นะครับไตรมาสที่ 1ที่ผ่านมานะหลายคนก็บอกว่าตัวเลขภาพของเศรษฐกิจเนี่ยออกมาไม่ค่อยดี วิธีการดูของสไตล์ Momentum Investor ก็คือว่าคล้ายๆคุณกวี แต่คุณกวีมองไกลฮะ ผมดูเปรียบเทียบไตรมาสที่ 1เทียบกับไตรมาสที่ 2ไตรมาสที่ 3เอาแค่นี้ก็พอ คุณกวีมองไตรมาส 3ไตรมาส 4ปีหน้านู้นเลย
แล้วกลุ่มไหนอ่ะ
ยังไม่บอกไง เพราะต้องฟังก่อนจะเลือกหุ้นอ่ะ อันที่1ก็คือว่าในภาคของการบริโภคเนี่ยไตรมาสที่1ติดลบไปแค่ 3% ไตรมาส2น่าจะโตขึ้น นะครับโดยมาตรการของคสช.จะโตขึ้นเท่าไหร่ก็เป็นโตขึ้นเล็กน้อยนะครับไม่ถึง 1% ที่จะโตขึ้น ภาพของการลงทุนภาคเอกชนไตรมาสที่1ติดลบ 7.3% ดีไหมครับ น่าจะดีนะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือมองว่า ทั้งปีติดลบประมาณสัก 2% จากลบ7เป็นลบ2ผมมองว่าเนี่ยเขาดีแหละ
จะทันไหมเนี่ยบอกว่ากลุ่มไหนเนี่ย
แต่ดีแค่นี้ยังไม่พอ การใช้จ่ายภาครัฐ นี่คือเฉลยแล้ว ไตรมาสที่1ติดลบไป 19.3% มองทั้งปีคือติดลบ 2.2% ก็แสดงว่าจากลบมากเป็นลบน้อยอย่างเงี้ย สไตล์ Momentum Investor บอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายภาครัฐน่าสนใจ นี่คืออนาคตนะผมมองอนาคต ซึ่งมองไม่ได้ไกลมากอย่างคุณกวีหรอก เอาแบบคุณกวีแล้วกันมองว่า19กันยาปี49ตอนที่เกิดรัฐประหารครั้งที่แล้วเนี่ย มาดูกันว่ากลุ่มไหนที่โตขึ้นโตขึ้นไอ้กลุ่มท่องเที่ยวการส่งออกการท่องเที่ยวของคุณกวีเนี่ยกว่าจะฟื้นตัวเนี่ยโอ้โหมันหลายไตรมาสครับ เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ภาคการบริโภค พอรัฐประหารปุ๊บ ก็โตขึ้นมาสัก 2-3% ผ่านไป1ไตรมาสก็โต 2-3% ผ่านไป2ไตรมาสโตแค่ 2% ผ่านไป3ไตรมาสโตแค่ 1% ก็แสดงว่ากลุ่มของการบริโภคเนี่ย ดูไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่
ผม
มันโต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 
พูดถึงกลุ่มการท่องเที่ยวอ่ะ เอากลุ่มท่องเที่ยว
แสดงว่าการท่องเที่ยวในช่วงของ 2-3 ไตรมาสจากนี้ไปอ่ะคนไม่ได้รวยขึ้นเยอะหรอกไม่ได้อยากเที่ยว จิตใจไม่โตมันการบริโภคมันก็เลยโต 3% 3% 2% อะไรอย่างเงี้ยมันโตไม่มาก เข้าใจครับคุณกวีบอกว่าอีก1ปีข้างหน้ามันจะดีขึ้นไม่เป็นไรในภาคของการท่องเที่ยว ในประเทศ ภาคของการลงทุน ตอนเกิดรัฐประหารเนี่ยโตขึ้น 3% ผ่านไป1ไตรมาสโต2ติดลบ1 0นี่ทีไตรมาสไตรมาสนะ แสดงว่ากว่าจะภาคของการลงทุนจะดีขึ้นเนี่ยมันใช้เวลานิดนึง แต่ว่าณวันปีนี้ผมมองว่าไม่เหมือนกับตอนปี 49อะ เพราะว่าในช่วงนั้นคือตอนปี 49เนี่ยมันโตขึ้น เลยทำให้ภาคการลงทุนมันลดลงแต่ตอนนี้การลงทุนเนี่ยมันโตมันติดลบมาตั้งนานแล้ว นะผมก็เลยมองว่าดีแต่อันที่ดีกว่าคือภาคของโครงการภาครัฐการลงทุนภาครัฐเนี่ย ตอนที่เกิดรัฐประหารเนี่ยโตไม่ถึง2พอเกิดตูมปุ๊บติดลบเลยฮะ ลบ 2% เมื่อกี้บอกไตรมาส1ติดลบไป 19% ก็แสดงว่าภาพของการลงทุนภาครัฐมันดีขึ้นแล้วก็ถัดไป2ไตรมาสโตขึ้น 8% 9% 10% โตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะ ก็แสดงว่าในภาพของการลงทุนภาครัฐในขณะนี้ ถือว่า ในเชิงของอนาคต รัฐบาลบอกว่าจะมีการลงทุนที่เพิ่มขึ้น โครงการโครงสร้างพื้นฐานที่เพิ่มขึ้น ถึงแม้ว่าจะโดน ไปทบทวนโครงการการจัดการน้ำ 350,000 ล้าน แต่ในภาพใหญ่คือว่าในภาพลงทุนภาครัฐเนี่ยยังเติบโตได้ดี รวมไปถึง นะครับรวมไปถึงในอนาคต ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าโครงการภาครัฐที่ไตรมาสที่ 1 ติดลบไปลงทุนภาครัฐนะ 19% เนี่ย แสดงว่าลบเยอะเริ่มจะเป็นบวกมาก แสดงว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ การใช้จ่ายภาครัฐยังไม่เฉลยตอนนี้ ไปช่วง 2 ดีกว่า แต่ช่วงนี้ก็จะบอกว่าอันนี้แหละ จะเป็นจุดที่น่าสนใจถึงแม้ว่าบางจังหวะสังเกตไหมฮะณตอนนี้ผ่านไป1ไตรมาสนะฮะ อาจจะ drop ลง เวลาไม่ทัน ไม่ต้องรีบซื้อก็ได้ นะครับเพราะอาจจะเป็นการเติบโตที่คาดหวังมากเกินไป นะครับผมไม่มองไกลอย่างคุณกวีฮะ คุณกวีมอง4ไตรมาส3ไตรมาสผมมองแค่ไตรมาสเดียว ไตรมาสเดียวก็พอ ไตรมาส2อาจจะเริ่มเห็นตัวเลขภาครัฐติดลบแต่ว่าไตรมาส3ไตรมาส4จะดีขึ้นครับ นั่นก็หมายความว่า หุ้นในกลุ่ม
หมดเวลาครับ
เอาล่ะสิครับคุณผู้ชม คนหนึ่งมองสั้น คนหนึ่งมองยาว แล้วจุดร่วมของญัตติวันนี้จะจบอีท่าไหนกันล่ะครับ เริ่มที่คุณกวีที่เริ่มต้นพูดก่อน วันนี้มาพร้อมกับข้อมูลในอดีตกับเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกัน เพื่อเป็นการยืนยันว่าหุ้นในกลุ่มโรงแรมนี่แหละคือคำตอบที่ VI คิดว่าจะได้อานิสงส์มากที่สุดจากแผนฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจของคสช.ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าวันนี้คุณต้น MI มาแปลกครับ เพราะจนแล้วจนรอดรอบแรกผ่านไปครบ 5 นาที ก็ยังไม่ยอมเผยไตว่าหุ้นกลุ่มอะไรกันแน่ที่ MI มองว่าได้ประโยชน์จากแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจทั้งที่คุณกวีก็ทักท้วงไปตั้งหลายรอบเลยนะครับ งานนี้คุณต้นจะเตรียมหมัดเด็ดอะไรมาปล่อยหรือไม่ เราลองมาลุ้นกันในรอบที่ 2 ของรายการ The Debate กันเลยดีกว่าครับ
ไม่น่าเชื่อ 5 นาที
ครับ ฮะ
ยังไม่รู้เลยว่าหุ้นกลุ่มไหน ไม่น่าเชื่อ
มันมีอีก2 นาที
คุณต้นบอกว่าผมมองไกลโหยมองถึงไตรมาสที่
มีอีก2 นาที
4 ก็แน่นอนเนาะคุณต้นสายตาสั้นน่ะ
เออ
ก็มองสั้นน่ะ
800 เองไม่เยอะ
เอาแค่ไตรมาสเดียวอ่ะแต่ผมมองเอาไตรมาส
ฮะ
4 แต่ตลาดเอาประเด็นนี้ก่อนนะ ปกติตลาดหุ้นจะตอบสนองต่อข่าวเนี่ย6 เดือนล่วงหน้า เพราะฉะนั้นผมมองไตรมาส 4 นั่นหมายถึงว่ากำลังจะเริ่มตอบสนองในช่วงไตรมาสที่ 3 แล้ว ผมยังเชื่อว่าถึงแม้ว่ากำไรของกลุ่มโรงแรมจะดีขึ้นตอนไตรมาสที่ 4 กว่าจะรู้ผลไตรมาสที่ 1 ปีหน้าด้วยซ้ำแต่ราคาหุ้นจะมาตอบสนองในช่วงประมาณไตรมาส 3 จนถึงไตรมาสที่ 4 ตลาดหุ้นหรือราคาหุ้นของหุ้นกลุ่มโรงแรมจะขึ้นได้ดี
นี่ยังไม่จบไตรมาส2 เลย
อ่ะนั่นคือประเด็นที่ 1 ที่คุณต้นพูดถึง
ยังไม่จบไตรมาส 2
ประเด็นที่ 2 คุณต้นบอกว่าค่าใช้จ่ายภาครัฐโตขึ้นเยอะมากเลย หลังจากรัฐประหารในอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้น ถูกไหม
ถูกสิ
แต่คุณต้นเคยพูดไหมว่าเป็นเพราะว่าฐานมันต่ำอ่ะ
ก็ใช่ไงฐานต่ำ
มันเหมือนกับจาก1มาเป็น2มันไม่ใช่จาก20เป็น40ถ้าจาก20เป็น40ผมจะไม่พูดสักคำเลยว่ามันเจ๋งจริงแต่นี่จาก1แล้วเป็น2เทียบกันแล้วมันต่างกันเยอะอะก็คือเมื่อก่อนมันใช้จ่ายไม่ได้ไงพอใช้จ่ายได้ประมาณสักสลึงหนึ่งปุ๊บมัน
เออ เออ
ก็ดูเยอะไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณต้นแม่อธิบายตรงนี้ไงมันเดี๋ยวจะทำให้ท่านผู้ชมเข้าใจผิดว่าการใช้จ่ายภาครัฐโตขึ้นมาตั้ง
เออใช่
30-40% แต่มันโตจากฐานที่ต่ำอันที่3คุณต้นพูดว่าเรื่องของผู้บริโภคไม่อยากเที่ยว
อืม
คุณพูดต้นพูดถึงผู้บริโภคในประเทศแต่ผมกำลังพูดถึงนักท่องเที่ยวต่างประเทศมันคนละประเด็นกันนักท่องเที่ยวต่างประเทศยังอยากมาเที่ยวประเทศไทยเพียงแต่เขาถูกเตือน
เออ
พอเขาเราคลี่คลายเมื่อไหร่แล้วต่างประเทศจะกลับเข้ามาเที่ยวแน่นอนในช่วงไตรมาสที่4ถึงไตรมาสที่1ซึ่งเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยว
อืม
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวิกฤตตรงนี้ที่ทำให้หุ้นกลุ่มโรงแรมวันนี้ยังดูแย่กว่า
ครับ
SET Index ในช่วงที่ผ่านมาเป็นโอกาสที่ดีเป็นโอกาสในวิกฤตที่ดีที่จะซื้อหุ้นกลุ่มโรงแรมในราคาที่ถูกครับ
ภาพของสรุป หลายคนตั้งตารอคอยคุณกวีก็ตั้งตารอคอย
เอาเร็วรีบรีบรีบเร็วรีบเร็วรีบเร็วเร็วเร็ว
ว่าเป็นกลุ่มไหน เฉลยแล้วกันก็คือกลุ่มรับเหมาก่อสร้างกลุ่มวัสดุก่อสร้าง คุณกวีบอกว่าโอเคมันโตมาจากกระจึงหนึ่ง เอาง่ายๆโครงการภาครัฐนี่แต่ละปีแต่ละปี2 ล้านล้านมาเที่ยวกันนี่ไม่พอนะฮะ
2 ล้านล้านตัวเลขอะไรอะ
มันเยอะไง
ไม่ใช่
ไม่ที่บอกว่าอดีตที่ผ่านมาจะลง2 ล้านล้าน 350,000 อะไรอย่างเงี้ย
2 ล้านล้านเขายกเลิกไปแล้ว
ถึงว่ามีการเติบโตค่อนข้างสูง แล้วฐานโอเคว่าที่ผ่านมาเนี่ย หุ้นในกลุ่มโรงแรมไปดูเลยฮะไม่ลงเยอะหรอกครับ ลงนิดเดียวแต่ว่าเพิ่งมาลงแถวๆเนี้ยแต่กลุ่มรับเหมาก่อสร้างในที่ผ่านมาเนี่ยมันติดลบ ราคาหุ้นมันก็ลงมาบางตัวนี่หายไปเกือบ 60% 70% นะครับ เช่นกันก็แสดงว่าในภาพของถ้ามีการกลับตัวเนี่ย เริ่มนับฐานต่ำนับฐานต่ำราคาต่ำ ขึ้นไปสูงนิดนึง กำไรของหุ้นรับเหมาก่อสร้างเนี่ย จะมีกำไร make profit เรื่องของส่วนต่างของราคาเนี่ยมากกว่า กลุ่มโรงแรม มากกว่าแน่นอน แต่ว่าณวันนี้ ผมไม่ได้เรียกให้ซื้อนะกลุ่มรับเหมา เพราะว่าตัวเลข GDP องค์ประกอบ GDP ตัวหนึ่งคือการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ย ไตรมาส 2 จะออกมาไม่ค่อยดีเหมือนเดิม แต่ว่าไตรมาสที่ 3 ที่ยังมีการประกาศเนี่ยผมก็มองว่าดีขึ้น ไปดักตอนนั้นก็ได้ ผมไม่มองไกลนะครับ6 เดือน เอาแค่3 เดือนก็พอ 3 เดือนจากนี้ไปในอนาคตเป็นอย่างไร แสดงว่าภาพของการก่อสร้างภาครัฐจะเริ่มมาก่อนเอายังเก่งเลย กลุ่มภาคของการลงทุนคือกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมจะตามมาก่อนกลุ่ม ท่องเที่ยวครับ
เอาอะไรนิคมหรือรับเหมา
นี่คือสิ่งที่ต้องเรียงตามลำดับคือกลุ่มรับเหมากลุ่มนิคมอุตสาหกรรมจะเริ่มตามกันมาเรื่อยๆ
ในที่สุดคุณต้น MI ก็เฉลยจนได้นะครับ ว่าเป็นหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง ซึ่งคุณกวีก็แย้งว่าหุ้นกลุ่มรับเหมาขึ้นมาตั้งเยอะแล้ว ยังจะน่าสนใจอยู่อีกเหรอ กลุ่มท่องเที่ยวสีน่าสนใจกว่า ยังไงเมืองไทยก็เป็นเป้าหมายการท่องเที่ยวของต่างชาติแน่นอน ขณะที่คุณต้นก็บอกว่าแต่ถ้าดูจากส่วนต่างราคาแล้ว รับเหมากลับมีส่วนต่างราคามากกว่ากลุ่มโรงแรมเยอะเลยต่างคนต่างมองกันแบบนี้บทสรุปของการดีเบตวันนี้จะลงเอยอย่างไร พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ
ไตรมาสที่ 4เนี่ยจะขึ้นมาทำพีคของปีเลย
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นโมเมนตัมที่ดีมากในแง่ของการลงทุนแต่ในระยะยาวเนี่ยผมก็ยังชอบหุ้นตัวนี้อยู่ดีนะ
อืม
The Debate. The Debate.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Debate รายการโต้วาทีด้านการลงทุนรายการแรกและรายการเดี่ยวของเมืองไทยเวทีวาทะที่ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ
เพราะไม่ว่ามองจากมุมไหนเราก็อยู่บนโลกใบเดียวกันครับ
ครับผม
อ่า
ญัตติ
<laughs> หุ้นกลุ่มไหนได้ประโยชน์
คุณกลุ่มไหน ครับผม
นะครับก็แต่ละช่วงแต่ละเวลาเนี่ยผมว่ามันก็มีความแตกต่างกัน
อือฮึ
ทั้งสไตล์ MI VI วันนี้เรามาผสมผสานกันดีกว่าคุณกวี
ครับผม มาสวัสดีสวัสดี
<laughs> อ๋อรวมกันแล้วว่าถ้าเรารวมสองอย่างด้วยกันเนี่ย
ครับ ครับ
กลุ่มไหน sector ไหนที่จะดูน่าสนใจซึ่งตอนแรกผมจะพูดถึงกลุ่มของผม
ครับ
นะครับแต่ว่าณวันนี้คือไอ้ที่ว่าตั้งอยู่เนี่ยอยากสอบถามคุณกวี
อืม เออเออเออ
มันคืออะไร <laughs> เอามาตั้งทำไมคุณกวีเอาตั้ง
<laughs> อ่า อันเนี้ยเป็นรางวัล
ของคุณเนี่ย ครับ
ที่เราภาคภูมิใจทีมวิจัยของเราภาคภูมิใจนะครับว่าเป็นรางวัลทีมวิเคราะห์การลงทุนยอดเยี่ยม
ฮะ ครับ อืม อืม ครับ
ประจำปี 2556
อ่า มีสองหัว
ก็คือปีที่แล้วนะเป็นรางวัลใหญ่นะครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียก
อ่า ครับ
Best Research House นะครับ
อ่าฮะ
ที่ให้โดยสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนถือว่าเป็นรางวัลใหญ่ประจำปีที่บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยภาคภูมิใจ
ฮะ
ที่ทีมวิจัยของเราเนี่ยได้รับรางวัลทีมวิจัยยอดเยี่ยม
ฮะ
นะครับ
อ้าวก็มาจาก IAA ที่ชื่อย่อ
ใช่นะสมาคม IAA นะครับ
นะครับ <laughs> โอเคงั้นการันตีได้กับทางสมาคมเขาที่ให้เราครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาเป็นลูกค้าบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับก็จะสามารถที่จะได้รับบทวิเคราะห์คุณภาพนะครับในการที่จะนำไปตัดสินใจในการลงทุนของท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ
ครับ ครับ ครับผมนะครับแล้วก็ MI กับ VI ตอนนี้ดูว่าหุ้นกลุ่มไหนที่ตอนแรกที่ผมพูดถึงไปในช่วงแรกนะ
อ่า ครับ อ่า
ผมจะพูดถึงว่ากลุ่มรับเหมาก่อสร้างดีเนี่ยแต่คุณต้องมองไปข้างหน้าไง
อ่า
6 เดือนที่ผ่าน3 เดือนที่ผ่านมาเป็นยังไง
คุณมองสั้นน่ะคุณชอบมองสั้นน่ะ
ก็มองสั้นไงแต่ว่ามันไปแล้ว
ครับอ๋อมันขึ้นมาแล้ว
แล้วก็ตอนนี้ใช่มันขึ้นไปแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องดูนอกจากดู timing และดูเรื่องของราคาหุ้น
อืมอืม อ่าฮะ
แล้วก็ดูว่าไตรมาสที่2เป็นยังไง
ครับ
พอไตรมาสที่2สถิติที่ผ่านมาตอนนี้เอาง่ายคสช.ก็ยังไม่ได้ลงทุนลงไปลงเต็มที่
ถูก
นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยไตรมาสที่2แล้วภาพของการลงทุนภาครัฐส่วนใหญ่จะติดลบฮะ
อืม
นั่นแสดงว่าถ้าประกาศมาแล้วคือประกาศในช่วงของกลางเดือนตั้ง
ครับ
กรกฎาคมสิงหา
ครับ
ก็จะเห็น GDP ในส่วนของตัวการใช้จ่ายภาครัฐนั้นติดลบ
อืม
ผมก็เลยมองว่าณวันนี้ไม่ใช่เวลาแล้ว
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่เวลาแล้วคุณกวีว่ากลุ่มไหนอะ
อ่า เนี่ย
ฟังไปฟังมาแล้วก็ดูสนใจเหมือนกัน
ใช่ไหมเพราะถ้ามองกันในแง่ของว่าถ้าเรามองไปข้างหน้าเอายาวๆนิดนึงเนี่ยปรากฏว่าถึงแม้ว่ากลุ่มโรงแรมที่ผมพูดถึงเนี่ยกำไรในไตรมาสที่2จะแย่
ครับ ครับ
ไตรมาสที่3จะแย่แต่ทุกคนก็จะรู้ว่าถ้าทุกอย่างมันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับปัญหาบ้านเมืองเนี่ยเข้าสู่ภาวะปกติจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยที่ไม่เคยมาเที่ยวเลยในช่วง6เดือนที่แล้วก็จะเริ่มทยอยกลับเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวจะมีการฟื้นตัวเร็วมากเพียงแค่2เดือน
ครับ ก็เหมื อนรับเหมานะที่เดิมคือใช้จ่ายน้อย
ครับ
นี่ก็คือเที่ยวน้อยแค่เที่ยวเพิ่มขึ้นนิดนึงก็โตแล้ว
เที่ยวน้อย ครับใช่เขาจะไปเพิ่มขึ้นจริงๆหนักๆเลยเนี่ยก็คือประมาณไตรมาสที่4ประมาณเดือนธันวาคมแล้วก็ไตรมาสที่1เดือนมกราคมเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเยอะมาก
แต่หุ้นจะขึ้นก่อนสัก 3-6 เดือน
ขึ้นจะขึ้นก่อนเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าราคาหุ้นวันนี้ ผมว่าจริงๆมันก็ยังมีโอกาสขึ้นไงเพราะว่าเทียบกับ SET Index แล้ว SET Index บวกอะแต่ว่าหุ้นในกลุ่มโรงแรมเนี่ยส่วนใหญ่จะติดลบนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าผมเชียร์หุ้นอะไรเมื่อกี้ตอนต้นรายการเราก็คุยกันไปแล้วล่ะ
ฮะ เกินไปแล้ว
ว่าหุ้นตัวไหนว่าหุ้นที่ลงเยอะ
ที่หลังอย่าหลุดดิหลังอย่าหลุดอย่าหลุด <laughs>
ไม่ผมบอกข้อมูลไปแล้วไงว่า CENTEL คือหุ้นไทย
เออ
SET Index บวกแต่ CENTEL เนี่ยลบประมาณตั้ง
ครับ
13% ก็แสดงให้เห็นว่าหุ้นตัวนี้จะเป็นหุ้นที่ underperform อยู่แล้วก็กำไรในช่วงไตรมาสที่4กับไตรมาสที่1ไตรมาสที่ 4เนี่ยจะขึ้นมาทำ
ครับ
peak ของปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นโมเมนตัมที่ดีมากในแง่ของการลงทุนแต่ในระยะยาวเนี่ยผมก็ยังชอบหุ้นตัวนี้อยู่ดีนะถ้าในฐานะ value investor เนี่ยก็ดูจังหวะนิดนึงนะครับว่าหลังจากนี้ไปถ้าหุ้นมีการปรับฐานเนาะแล้วราคาหุ้นปรับตัวลดลงมาเนี่ยผมว่าถ้าต่ำกว่าสัก30 บาทเนี่ย
ครับ
มันน่าจะเป็นจังหวะที่ดีในการที่จะเข้าไปสะสม
เสริมคุณกวีนิดนึงก็คือประเด็นเรื่องของภาคการบริโภค
ครับ
นะครับที่เมื่อกี้ผมบอกว่ามันเติบโตน้อยเนี่ยนั่นคืออดีตแต่ในอนาคตปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่านักการลงทุนในการบริโภคภาคเอกชนเนี่ย
ครับ
จะสังเกตว่ามันเหมือนว่าตอนนี้กระจิกกระใจไม่เหมือนก่อน งั้นถ้าเกิดมันดูดีขึ้นภาคเศรษฐกิจมันดีขึ้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าในภาคของการท่องเที่ยวในประเทศเอง
ครับ
ก็น่าจะดีขึ้นด้วยก็วันนี้สัปดาห์นี้เราแนะนำหุ้นของ CENTEL
โซน CENTEL ครับ
นะครับ
ส่วนในญัตติสัปดาห์หน้า
ฮะ ฮะ
นะครับท่านผู้ชมต้องติดตามนะครับเพราะเราจะเริ่มนำเอาญัตติที่ท่านผู้ชมส่งเข้ามานี่แหละ
ครับ ฮะ
นะครับเอาเข้ามาเป็นญัตติที่เราจะทำการดีเบตกัน
เราแจกรางวัลให้กับท่านไปแล้วใน
ใช่แล้ว
ผ่านรายชื่อที่ Facebook นะครับใครที่ยังไม่ได้นะครับที่ยังบอกว่าไม่ติดต่อมารีบติดต่อมา
ครับก็ ครับ
นะครับของรางวัลที่เรามอบให้ครับ
เป็นบัตรสตาร์บัค 1,000 บาทก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลนะครับ
ครับผมถ้าจะอัปเดตเราจะติดชมรายการเรานะครับที่Facebook
ครับผม ครับ
ครับ KS The Debate นะครับ
ครับ
แล้วถ้าติดตามเราสองคนนะครับ Facebook เหมือนกันเผดิมภพ สงเคราะห์แล้วก็กวีจุก
กวีชูกิจเกษมครับสำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วนะครับ
ครับผมพบกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ